ครับสวัสดีมิตรรักชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับวันนี้เราเข้ามาอยู่กันกับผมก้าวจาก Channel 9 Gamer Studio นะครับ วันนี้เราจะมา Unboxing PlayStation 4 Pro กันนะครับชื่อแม่งอ่านยากใช่ไหม PlayStation 4 Pro ไม่เขียน PlayStation แบบ 4.5 อะไรอย่างงี้ก็ง่ายกว่าเยอะเนาะ มันเป็น Pro เหมือนไม่ iPad Pro เลยเอาละครับเรามาดูชมหน้ากันดีกว่า นี่ไง ทัน PS4 Pro นั่นเอง นี่นะครับ1เทราไบต์แสงแม่งมากจังวะ นี่นะครับ1เทราไบต์นะครับมาดูด้านข้างกันดีกว่าว่ามีอะไรด้านข้างก็มีนะครับมีจอย นี่ มีจอยมีเครื่องมีหูฟังมี HDMI แล้วก็แขนสั่นหมดแล้วเพราะหนักมาก <laughs> หนักมาก โอ้โหหนักโคตรเลยแล้วทางด้านนี้มีอะไรทางด้านนี้ก็มีแค่ตาโลโก้ PS4 Pro นั่นเองว้าวว้าวนะครับ แล้วข้างหลังอ่ะข้างหลังเป็นอะไรข้างหลังเป็น Call of Duty Infinity Warfare นะครับภาคใหม่ของเราเองแล้วก็มีเกมอะไรอีกอ่ะ นี่ Mass Effect นี่ Horizon Zero แล้วนี่อะไรอ่ะWatch Dogs 2 นะครับบางคนอาจจะมองไม่เห็นอาจจะให้ใกล้ๆหน่อย นี่นะครับเห็นไหมครับ Mass Effect Horizon Zero แล้วก็ Watch Dogs นะครับนี่เกม อันนี้เป็นเครื่องของอเมริกานะครับซื้อมาจากร้านi Square Soft Game นะครับ นะครับก็จากนี้เราเห็นกันแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นเครื่องของ USA นะครับ USA นี่ทั้งหมดนี่ก็อยู่ข้างหลังนี่นะครับเอาละครับ เครื่องนี้ซื้อมาจากร้านพี่นิกนะครับ i Square Soft Game นะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ MBK ชั้น 6 นะครับร้านพี่นิกนะครับ นี่ PlayStation 4 Pro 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 นะครับ แต่โฟกัสมันไม่ยอมโฟกัสนะฮัลโหลโฟกัสอยู่หรือเปล่า <laughs> ฮัลโหลโฟกัสอยู่หรือเปล่านี่นะครับ เอาละครับณตอนนี้เราก็มีมีดแล้ว แล้วก็มีกล่องแล้วเราก็มาแกะกันเลยดีกว่า นะครับเราก็ทำการ เฉือนมันชืดนั่นครับเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เปิด พร้อมพร้อมพร้อ ม ลดกล้องลงหน่อยไม่อยากให้เห็นหน้ามากละ หน้าตาไม่หล่อ นะครับให้เห็นแค่ครึ่งหน้าพอนะครับ เอาละ โฟกัสไม่ยอมโฟกัสนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสเองดีกว่าเอาละตอนนี้ชัดละ นี่นะ มาเปิดกล่องเรียบร้อยแล้วปึ๊บนี่เปิดกล่องเรียบร้อยข้างในเป็นกล่องสีขาวอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่กล่องสีขาวอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมแล้วเราก็แกะมัน ดึงมันออกมาฮึบ เฮ้ย โอ้ยหนัก นี่ข้างในก็จะเป็นกล่องสีขาวอีกหนึ่งกล่องนะครับมันหลายกล่องเหลือเกิน <laughs> หลายกล่องเหลือเกินนะครับก็ข้างหน้าจะเป็น Ps4 Pro นะครับสีขาวจั๊วเลยทีเดียวซึ่งแสง white balance มันเนี่ยข้างๆก็เขียน Ps4 Pro นะครับข้างๆนี้ก็เขียน Ps4 Pro เหมือนกันมันจะ Pro เลยนักหนาวะเนี่ยข้างบนก็เขียน Ps4 Pro นะครับดูดิโอ้เยอะแยะหมดข้างล่างอ่ะไม่มีนะครับ เอาเรามาแกะกันเลยดีกว่าแกะกันเลยปั๊บปั๊บพร้อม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  นี่ครับแกะออกมาแล้ว ชึบ ชึบนะครับ อันนี้เป็นคู่มือ นะครับ Ps4 Pro Quick Start Guide นะครับ ดูความรวดเร็วว่องไวนะครับ สำหรับอันนี้ใครอยากจะอ่านก็อ่านนะครับเดี๋ยวผมขอไม่อ่านละกัน ถ้าใครไม่รู้จริงๆก็ลองอ่านดูแล้วกันนะครับแกะมันออกมายัง แกะนี้ก่อนแกะนี้ก่อน ดึงมันออกมาปั๊ม เอาดูนี้กันก่อนดีกว่าส่วน Ps4 Pro นี่เอาวางไว้ข้างๆก่อนแล้วกันนะโอ้หนักเหลือเกิน เอาล่ะเรามาดูในกล่องเล็กๆนี่กันก่อนดีกว่ากล่องเล็กๆนี่มีอะไรอย่างแรกที่เห็นก็มีสายไฟนะครับ อันนี้มันของ PC เลยเห็นไหม นี่เต้าเสียบมันของ PC เลย แต่ของ PC มี3รูนะครับอันนี้มี2รูเท่านั้นโอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากัน <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ และต่อไปก็เป็นหูฟัง โมโนนั่นเอง ซึ่งโซนี่ก็แถมมาอย่างนี้มาอีกแล้วนะครับเครื่องตั้ง10,000 กว่าบาทนะครับแทนที่จะแถมหูฟังที่มันแบบ ของ VR นะครับอย่างเงี้ยสีขาวไหนวะ นี่ เนี่ยน่าจะแถมอย่างนี้มาให้นะครับราคาก็ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่าน่าจะแถมอันนี้มาให้ดีกว่าเยอะ นะครับ เอาละต่อไป ก็จะเป็น สาย USB เอาไว้เสียบกับจอยนั่นเอง โอ้เสียงดังจังพอดี ที่บ้านเขาลากโต๊ะนะครับ ถ้าเสียงดังไปต้องขอประทานอภัยนะครับขอกราบประทานอภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนแล้วพอดี แม่ลากโต๊ะกลางคืนนะครับ <laughs> เอาละนี้มีสาย USB นะ USB วางไว้ตรงนี้นะวางตรงนี้ละ ต่อไปก็เหลือแต่ จอยละจอยแล้วมั้งใช่ไหม จอยเข้ามาปั๊บปั๊บ ดูดสไลด์ปื๊ดออกมานี่ครับ อันนี้ไว้นี่แล้วกันนะ นี่ก็เป็น HDMI น่าจะเป็น 1.4 หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็น 1.4 หมดแล้ว เพราะว่ามันต้องรองรับ 3D นะครับ ไหนดูซิ HDMI High Speed HDMI Cable นะครับ แล้วก็เป็น High Speed นะ High Speed เอาละครับมาวางไว้นี่เหมือนเดิมและนี่คือจอย PS Pro รุ่นใหม่ โอ้ ดูสิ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 โอ้ ปุ่มนะ ก็ถ้าเทียบกับอันนี้แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับอันนี้แล้วนะ อันนี้มันเงานะนี่มันเงา มันเงา แต่ว่าไม่รู้มันจะเงาแบบ มันจะเงาตอนที่ว่าใช้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้มันเป็น ปุ่มด้านๆนะครับเป็นปุ่มด้านๆ เหมือนปุ่มอะไรอ่ะ นึกก่อนนะ คล้ายๆกับ สีดำด้านอะนะ สีดำด้านนะใครเคยเห็นสีดำด้านก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นแบบอย่างนั้นนะครับ มันก็จะเป็นสีด้านๆมันไม่เงาแบบอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เงา นะครับ แต่ตัวนี้เงาแต่ตัวนี้มันด้าน นะครับ ดูใกล้ๆก็ได้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ โฟกัสอ่ะฮะนี่เห็นไหม ให้มาดูของอันนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม มันเงาไม่เหมือนกัน อันนี้มันด้าน อันนี้มันเงานะครับ ซึ่งมันเป็นปุ่มเก่าเดี๋ยวเอาอันอื่นให้ดูก็ได้ สีดำอันนี้ไม่ใช่สีดำนะ อันนี้เป็นสีออก อันนี้ซื้อมาแบบ ไอ้นั่นอะซื้อมาแบบ จอยธรรมดานะครับ กับอันนี้ดูดิ เห็นไหม มันแตกต่างกันอยู่ที่สีเห็นไหมครับ อันนี้เงาอันนี้เงา เห็นป่ะอันนี้เงา อันนี้มันด้านเห็นไหมครับ ด้านสีดำด้าน แต่ที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือนี่ครับ เห็นไหมมีตรงนี้ด้วยแถบไฟแวบๆนะเป็นเทคเลยทีเดียวแวบๆ แวบๆนะครับ แวบๆแล้วก็ดูจากปุ่มแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ น็อตก็ยังใช้โหสี่แฉกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็มีแค่เพิ่มไฟเข้ามาตรงนี้ นั่นเอง แล้วก็ปุ่มด้านนั่นเอง ปุ่มแน่นขึ้นไหม มันก็แน่นขึ้นนะ มันดูนูนขึ้นอ่ะ กดปุ่ม option อะไรเนี่ย L1 L2 โอเค ถือว่าไม่แตกต่าง เห็นไหมครับ ด้านกับเงาเห็นไหม ดูสีเห็นป่ะ สีแตกต่างกันเลย เห็นไหมครับ อันนี้เงา อันนี้ด้าน แต่ว่าอันนี้ใช้งานนานแล้ว อันนี้ใช้งานยังไม่ได้ใช้งาน อันนี้ใช้งานนานแล้ว แต่ว่าซื้อมาแรกๆก็เงาอยู่แล้วนะครับ คือเงามากๆ แต่อันนี้มันก็คือด้านๆอ่ะ แบบจับ ให้ถนัดหนัดมือแบบไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะกันลื่นกันลื่น เอาละจอยเรียบร้อยแล้วนะ จอยเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแตกต่างมากมาย ก็คือว่าเหมือนเดิม แต่เราต้องไปดูโหมดใน PlayStation อีกทีหนึ่งว่า มันแตกต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ โอเค จอยวางไว้นี่นะ อันนี้จอยเก่าวางไว้นี่เดี๋ยวสลับกัน นะว่าไงก็ไม่สลับกันอยู่แล้วอ่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็เหลือแต่เครื่อง ก็เอาละเปิด เครื่องก็เปิดออกมาดึงมันออกมา นี่นะครับเครื่อง เอาละจะห่อไว้อย่างนี้ก่อนนี่คือเครื่อง แล้วก็แกะไอ้นี่มันออกไป แกะไอ้นี่มันออกไปนะครับ เอาละ นี่ก็คือ Ps4 Pro ถามว่าหนักไหม มันก็หนักนะ ถามว่าหนักมากไหมก็ไม่หนักมากหรอกก็ประมาณกลางๆนะครับ นี่ คือ Ps4 Pro โอ้ นี่ เจ้า Ps4 Pro คือขนมสามชั้นนะครับขนมชั้น ซึ่งเดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะ ข้างล่างนี่เป็นตาสัญลักษณ์ PlayStation แล้วก็มีปุ่มสามเหลี่ยม O สามเหลี่ยม O สี่เหลี่ยม X นะครับ ก็เหมือนเดิม แล้วก็มีเงาเงาเนี่ยเงาเงาเห็นไหมเงาเงา สะท้อนแสงแวบๆเห็นไหมครับแวบๆด้วย แล้วตรงนี้ติดอะไรอ่ะ ตรงนี้ติดอะไรอ่ะ ติดเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อเป็นไอ้นั่น เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ตรงนี้มันเป็น น่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์นะ ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ว่า อ๋อใช่มั้ง น่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์แหละ ฮาร์ดดิสก์น่าจะอยู่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลยเนี่ย แล้วก็ข้างๆเป็นระบบระบายความร้อนแบบ ช่องระบายอากาศ ข้างบนข้างล่าง ข้างบนข้างล่างนะเหมือนกับ PlayStation 4 เลย ตัวแรกนะครับคล้ายๆกับตัวแรกข้างหน้าไม่มีนะ ข้างหน้าไม่มีมีข้างๆมีข้างหลังข้างหลังเป็นอย่างนี้ เป็นช่องพัดลมข้างบนตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงแถบตรงนี้นะเป็นช่องพัดลมแล้วก็ ตรงไหนอีกอ่ะ ส่วนมากจะเป็นช่องพัดลมข้างบนข้างล่างนะครับ อันนี้ตรงนี้ทั้งแถบนี่เป็นช่องข้างบนข้างล่างแต่ถ้าเป็นแบบเก่าแบบเก่าจะเป็นพัดลมข้างหลังอยู่ตรงนี้นะครับพัดลมข้างหลังตรงนี้ ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอ ไปแกะ จะแกะดีไหมวะ ไม่แกะดีกว่านะก็รู้ๆกันอยู่ว่าพัดลมข้างหลัง เนี่ยของ PlayStation 4 ตัวเก่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้นี่มันจะเป็นช่องใหญ่ๆเลย ช่องใหญ่ๆนะครับ อยู่ข้างนึงเลยแหละ เรามาดูพอร์ตข้างหลังกันดีกว่า พอร์ตข้างหลังมีอะไรบ้างนะครับ พอร์ตข้างหลังมีอะไรบ้างเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ เดี๋ยวบอกมั่วๆแล้ว เดี๋ยวสับสนอีก มีสาย HDMI out AUX Optical Digital out SS USB นะครับ แล้วก็ช่องแลนนะครับ นี่เรียงตามกันเลย เดี๋ยวเรียงเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ นี่นะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้นี่นี่นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องไฟนะครับ ช่องไฟ ตรงนี้เป็นช่อง HDMI นะครับ มองไกลๆก็น่าจะรู้ ใครมีก็ แค่พูดชื่อก็น่าจะรู้แล้วแหละ นะ ตรงนี้เป็น HDMI ตรงนี้เป็น AUX AUX นี่น่าจะเป็นพอร์ตเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ อันนี้ผมไม่เคยใช้นะ ผมเลยบอกไม่ได้ ส่วน Optical นี่ก็เหมือนกัน Optical นี่เป็นช่องเหมือนคล้ายๆแบบ ช่องเสียบของ Optic เฉพาะเครื่องเสียงราคาแพงๆนะครับ เนี่ยตัวนี้จะมีอยู่ แล้วก็เป็นหูฟังราคาแพงๆจะใช้ Optical ในการเสียบนะครับ ยกเว้นอย่างอื่นนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นช่อง USB น่าจะเอาไว้เสียบ PSVR นะครับ ซึ่งยก USB นี้สำคัญมากๆเลย เรามีอยู่ทั้งหมด 3 ช่อง 1 ช่องแล้วก็ 2 ช่องข้างหน้านะครับ 2 ช่องข้างหน้าคือ2ช่องตรงนี้ นี่2ช่องตรงนี้ก็ยังดีนะถือว่ามาวางไว้ตรงนี้ 2 อันก็โอเคนะครับ ส่วนข้างๆก็ไม่มีอะไรแล้ว ข้างหน้าก็เป็นนี่เลย PlayStation แวบๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะตัวเนี้ย ก็ต้องไปดูไอ้นั่นอีกทีนึง ดูข้างในอีกทีนึงว่า ระบบปฏิบัติการมัน work สักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองให้แล้วกัน นี่คือ PlayStation แวบๆ ก็ถ้าได้ยินเสียงแครกแครกแครกของเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องขอโทษนะครับ พอดี แม่ลากโต๊ะอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขากวาดพื้นตอนกลางคืนนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมยกโทษให้ผมด้วยละกัน <laughs> นะครับ พอดีผม มีเวลาว่างแค่ช่วงกลางคืนนะ กลางวันก็ต้อง ทำงาน เพราะว่าลูกค้าเยอะก็ไม่นั่งไม่มีเวลานั่งแบบคนอื่นนะ คนอื่นเขายังมีเวลานั่งชิลๆสบายๆ ส่วนผมต้องทำงานนะครับ นี่นะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แต่ถ้าใครใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยละกัน นี่คือการเปิดกล่องแบบบ้านบ้านโคตรๆไม่ต้องมานั่งรีวิวแบบโอ้ยอย่างงู้นอย่างงี้ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะ เอาแบบบ้านๆแบบคนธรรมดาธรรมดาโง่ๆรู้ครับ ไม่ต้องรีวิวแบบว่าแบบ เลิศเลอ perfect ต้อง แบบอย่างนี้นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ นะครับประมาณนี้ ผมเป็นคนธรรมดาธรรมดานะ เรื่องรีวิวก็เฉยๆอะนะ เดี๋ยวมีอะไรแบบ แนะนำก็จะบอกอีกทีนึง ผมอยากสอนคุณให้รู้นะครับ ไม่ใช่สอนให้คุณไม่รู้นะครับ สอนให้คุณไปครึ่งๆกลางๆ ให้คุณไปหาเอาเองเถอะ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ PS4 Pro ก็ราคา 16,990 บาทนะครับ 17,000 ก็ได้นะครับสำหรับเครื่องสิงคโปร์ขายในศูนย์นะครับ แต่ถ้าอยากได้แบบโซน US ศูนย์ไม่มีอ่ะไปเลยครับ MBK ชั้น 6 นะครับ ร้าน อะไรวะ ร้านของพี่นิกกันนะ ชั้น 6 นะครับ ถ้าใครรู้จักก็ไปกันได้เลย แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้จักก็ เขาชื่อ I Square Soft Game นะครับนั่นแหละอย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยเพราะว่าผมเพิ่งเคยอุดหนุนเขาเป็นครั้งแรกนะครับ เขาใจดีมากนะครับขอขอบคุณพี่นิกอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับเก็บเครื่องไว้ผมหนึ่งเครื่องนะครับ นี่ก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันต่างกันอยู่ประมาณ 700-800 บาทนะครับหรือว่ารออีกสักนิดนึงก็ ของเข้าศูนย์ก็ไปซื้อเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีคำถามอีกว่า ผมไม่มีทีวี 4K ผมเล่นได้ไหมเนี่ยผมก็ไม่มีทีวี 4K ผมเล่นได้ไหมผมก็เล่นได้ แต่ว่ามันจะมีอะไรแตกต่างคือนะครับจะเล่าให้ฟังจะพูดให้ฟังบางคนอาจจะไม่เชื่อบางคนอาจจะเชื่อก็แล้วแต่นะครับ หนึ่งสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือ texture นะครับ texture เพราะว่าตัวนี้ GPU นะครับอยู่ที่ 4.2 นะครับ teraflop ก็คือมากกว่าเดิมอ่ะอันนั้นของเดิมมันก็แค่1กว่าๆนะครับ อันนี้เป็น 4 แล้ว นะครับมันก็จะเพิ่ม GPU เข้ามาทำให้ texture เพิ่มมากขึ้นนะครับสวยมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ เอาตาดูเอาแต่ถ้าไปเทียบกับ 4K แล้ว นะ ก็ไปลอง test ดู ผมไม่มีทีวี 4K ผมก็จะเล่นแค่ 1080p นี่แหละนะ คือความอยากได้อะอยากเอามาลองอยากเอามา test อะนะ ไม่จำเป็นจะต้องมีทีวี 4K หรอกตัว capture ผมได้แค่ 1080p เองนะครับ ผมไม่ได้เหมือนอย่างฝั่งอเมริกาอย่างนี้เขามีอุปกรณ์พร้อมผมไม่มีอุปกรณ์พร้อมแบบเขาผมก็ทำไม่ได้นะครับ เต็มที่ก็ได้แค่ 1080p นะครับ ดำเนินการอยู่ที่ 60 fps นะครับแต่ว่าไม่รู้ทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปรอดูทดสอบกันอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาเสียบเครื่องกันเลยดีกว่าดีไหม นะครับเดี๋ยวเราไปเสียบเครื่องกันเลยรอสักครู่ใจเย็นๆนะครับผม โอเคใจเย็นรอสักครู่เดี๋ยวไปประกอบเครื่องก่อน เดี๋ยวมา เอาละ เสียบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ก็ยังไม่รู้นะผมได้เป็น United States นะครับ Language นะครับก็เป็นกด X แทนเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องอเมริกานะครับ ต้องกด X แทนกด O นะครับ ก็ไม่มี เวลาเป็น Bangkok นะครับ next ไป3ทุ่มกว่าแล้ว next มันถามว่า just power save setting ก็ตั้งไว้นะครับ ผมจะตั้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะ 3 ชั่วโมงมันจะปิดของมันเองนะครับสำหรับจอยเอ้ยไม่ใช่สำหรับจอย แต่ถ้าเป็น PS4 ก็ถ้าสมมุติว่าเปิด Rest Mode อินเทอร์เน็ตก็ยังทำงานอยู่ถ้าติ๊กตัวนี้ไว้นะครับ เอาละกด next ต่อเลย accept ไป start very nice very nice same pattern yes มาเลี้ยวนะครับ เก่าสุดๆนะครับสำหรับเฟิร์มแวร์ เราก็มาอัพเฟิร์มแวร์กันก่อนดีกว่า เพราะว่าเฟิร์มแวร์ตอนนี้มันอยู่ที่ 4.05 นะครับ ก็มาอัปเดตกันเลย เราก็เข้าไปที่ System Software Update นั่นเอง แล้วก็ไปที่ Next แล้วก็ไปที่ Update นะครับ แล้วตอนนี้เราก็รอนั่นเอง รอนะครับ รอ ตอนนี้รอผมก็ไปเก็บของก่อนนะ ของมันมีอะไรแล้วก็เก็บก่อน เอาละเก็บของก่อนแล้ว เปิดจอยไว้ก่อนนี่ครับ มาแล้วโซนี่เปิดมาแววโซนี่เปิดมาแวว นี่ไง นี่ของฟรีของแถมนั่นเองนะครับที่นี้เขาให้มานะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้านี่ละ ผมเข้าไปที่ user 1 ก่อนแล้วกันนะ โอ้มันเป็นไอ้นั่นนี่หว่าเป็น X นี่หว่าลืมไป เพราะว่านี่มันโซนอเมริกานี่นะ next ไปเลย ตอนนี้เราก็ใส่บลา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 ใส่ PSN Network นั่นเอง เอาละครับ หลังจากที่เราล็อกอินกันไปเรียบร้อยแล้วมันก็ถามว่าจะ transfer หรือเปล่า ผมบอกว่าไม่แล้วกันนะ ก็ไปที่โอเคไปเลย นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเวล สำหรับ PlayStation เอาละครับ เราก็มาอยู่กันที่หน้า PlayStation เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาดูที่ PV ของผม ว่ามันรองรับได้แค่ไหนนะครับ ก็เราต้องไปดูที่Sound and Screen นะครับ ก็ไปดูที่ Video Output นะครับ ทีวีนี้ไม่รองรับ HDR นะครับ ซึ่งผมจะไม่เปิดนะครับ เราก็จะไปดูที่เนี่ยครับ Video Output Information เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า 1920 คูณ 1080p 60 Hz RGB นะครับ ก็ HDR ก็ not support ไปนะครับ แล้วก็ HDCP ก็ 1.0 1.4 นะครับ 1.4 ก็มันต้องเป็น HDCP 2.2 นะครับ เอาละ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คีย์โทนก็ตัดทิ้งไป นะครับ ก็เนี่ยครับ PlayStation 4 ก็จะมีอยู่แค่นี้ ส่วนเกมเดี๋ยวผมต้องไปโหลดมาก่อน จะทดสอบก็ต้อง นะ ต้องรอดู กันอีกทีนึงนะครับ ว่า จะทดสอบเกมอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย